ต้องการเงินด่วนอยากจะนำอสังหาริมทรัพย์ที่คุณมีมาทำจำนอง แล้วจะทำจำนองกับใครดี ระหว่างธนาคารกับบุคคลธรรมดา สิ่งที่ต่างกันนะคะ ถ้าเรานำทรัพย์ของเราไปขอเงินกู้หรือจำนองกับธนาคารเนี่ย คุณจะต้องมีเอกสาร statement เอกสารหลักฐานเกี่ยวกับการเงิน เพื่อให้ธนาคารเนี่ยมั่นใจว่าคุณจะสามารถส่งเงินต้นและดอกเบี้ยเนี่ยคืนธนาคารได้หรือเปล่า และกว่าธนาคารจะอนุมัตินะคะ ขั้นต่ำๆเลยเนี่ยคือ หนึ่ง เดือน และอาจจะนานถึง สาม เดือนก็ได้นะคะ การจำนองกับธนาคารเนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับคนที่ต้องการใช้เงินด่วนๆภายใน สอง วัน สาม วัน ให้หันมาจำนองกับบุคคลค่ะ เพราะจำนองกับบุคคลเนี่ยไม่ได้ดู statement ไม่เช็คเครดิตบูโร ไม่ดูอะไรเลยนะคะ เกี่ยวกับหลักฐานการเงิน ดูอย่างเดียวเลยคือตัวอสังหาริมทรัพย์ที่คุณนำมาจำนองค่ะ ซึ่งสำหรับอสังหาชิ้นโบแดงนะคะ เราให้วงเงินจำนองเนี่ยอนุมัติสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาตลาดนะคะ ทุกคนไม่ใช่ราคาประเมินค่ะ และอนุมัติรวดเร็วนะคะ ถ้าผลผ่านเนี่ยไปเจอกันที่สำนักงานที่ดินเลยนะคะ ภายใน สาม วัน ดอกเบี้ยถูกกฎหมายนะคะ ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สนใจทักอสังหาชิ้นโบแดงได้เลยนะคะ